วันนี้รายการ ล่าเลขเด็ด พาทุกท่านกลับมาที่วัดศรีอุทุมพรอีกครั้ง กับแม่ตะเคียนศรีมณีทองที่ให้โชคกับทางรายการมาแล้วสองงวดติด
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์
โอ้สาธุสาธุนะครับแม่ศรีมณีทองนะครับมาแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์แม่ตะเคียนผู้มีฤทธิ์นะครับขอสามตัวตรงๆเลยนะครับจุดดอกเดียวไปเลยเจ็ด ศูนย์ ในอันนี้ผมชอบเจ็ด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 
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก ห้า ห้า หก เจ็ด สอง ห้า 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 หก เจ็ด สอง ห้า
อ่ะเดี๋ยวเสี่ยงเซียมซีซะหน่อย ตัวแรกคือสี่ครับนะครับสี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขเซียมซีกันอันนี้ก็เป็นห้าสองก็ได้นะเนี่ยห้าสอง ห้าสอง ห้าสอง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก หก เก้า หก เก้า
อันนี้ก็เป็นใบน้ำมนต์เนาะ ใบจากขันน้ำมนต์นะครับ เขาบอกว่าให้ดูกลับหลังหกก่อหกเก้าหกเก้าหกเก้า
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง
สองหกสาม สองหกสาม
จากสองงวดที่ผ่านมา แม่ตะเคียนให้โชคกับทางรายการสองงวดติด ไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายสองตัวหรือสามตัว และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย และในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางรายการล่าเลขเด็ด ก็ไม่พลาดที่จะมาตามล่าหาเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนศรีมณีทองอีกครั้ง มาดูกันว่า จะเป็นสามตัวตรง หรือสองตัวตรงอีกหรือไม่ มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอาจารย์มาอยู่ที่วัดศรีอุทุมพรอีกแล้วนะครับ คือหลายคนถามอาจารย์บ่อยมากนะครับ ว่าเมื่อไรจะมาวัดแม่ตะเคียนเนาะ เพราะว่าคือจริงๆแม่ตะเคียนให้มานะครับสองงวดติดแล้วนะครับ งวดนั้นที่มาครั้งแรกนะครับ มาออกเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วหกเก้านะครับ แล้วก็มีสามตัวเนี่ยแม่ตะเคียนให้สองหก สองหกสามนะครับพลาดไปแต้มเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคือใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับ เรางวดที่แล้ว เซียมซี ได้สองหกสองหนึ่งเจ็ดเนาะผมว่า เซียมซี เนี่ยฉมังครั้งที่แล้วที่บอกว่าสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาจริงๆนะครับสองหกหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะไปไหว้แม่ตะเคียนข้างบนก่อนนะครับผมก็คือเหตุผลที่มาไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคือแกเป็นเจ้าที่ของตรงนี้ต้องให้เกียรติท่านนะครับนะงวดนี้สามตัวตรงแน่นอนอ่าโอเคนะครับ อ่ะทุกคนตั้งอธิษฐานพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเจ้าแม่มัจฉาตะเคียนทองนะมีเงินมาชาโชคดีลีค้าขายดีมีกำไรติเป็นเศรษฐีด้วยบารมีเจ้าแม่มัจฉาตะเคียนทองเทวประสิทธิเมสาธุสาธุเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับมัจฉาผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนทองมัจฉาผู้มีฤทธิ์นะครับวันนี้ข้าพเจ้านะครับได้มาทำการขอโชคขอลาภนะครับหวยรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหานะครับขอให้แม่ตะเคียนนะครับผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์นะครับนะที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะที่นี่นะครับได้ประทานโชคประทานลาภงวดที่แล้วได้เสี่ยงเซียมซีไปสองดอกนะครับสองหนึ่งเจ็ดนะแม่นะขาดแต้มเดียวเข้าสามตัวตรงเลยแม่เนาะนะครับวันนี้ก็อยากจะขอเสี่ยงเซียมซีนะครับแล้วก็จะไปรูปนะครับรูปรูปแม่ตะเคียนนะครับอยู่ด้านล่างนะครับขอให้แม่นะครับผู้ศักดิ์สิทธิ์แม่ผู้มีฤทธิ์นะครับนะ ก็ขอให้เบิกเบิกบุญเบิกโชคเบิกลาภนะครับให้กับข้าพเจ้านะครับอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้นะครับขอโชคขอลาภนะครับในงวดวันที่สิบหกนี้ด้วยเทินสาธุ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 ผมขอเสี่ยงเซียมซีเลยแล้วกันนะครับขอสองดอกงวดที่แล้วสองหนึ่งเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่าครั้งที่แล้วสองหนึ่งเจ็ดที่อาจารย์บอกว่าสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาจริงๆเลย นะครับอ่ะแม่นะครับแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์แม่ตะเคียนผู้มีฤทธิ์นะครับนะ ขอให้แบบ แม่อยากจะให้โชคให้ลาภอะไรนะครับนะตอนนี้ประชาชนนะครับ นะลำบากกันเหลือเกินนะครับบางคนหาเช้ากินค่ำไม่ได้ทำงานทำการโดนออกจากงานนะครับนะตอนนี้ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนนะครับนอกจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอให้แม่ตะเคียนนะครับประทานโชคประทานลาภให้หวยงวดวันที่สิบหก นี้ด้วยเถิดนะแม่นะ อันนี้แปดครับแปดสองสองแปดอันนี้ยี่สิบสองอ่ะสองสองแปดนะครับสองสองตัวก็จะเป็นสี่แปดก็ได้นะครับนี่สี่แปดนะครับสี่แปดสองแปดนะครับก็คือสองสองแปดนะครับแต่ผมว่าแปดเนี่ยเลขสวยแปดน่าจะมานะนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะไปรูปเลยแล้วกันนะครับไปรูปหวยก่อนนะครับก่อนที่จะไปจุดธูปนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอรูปหวยแล้วกันผมขอแบบรูปตรงหัวดีกว่านะครับตรงนี้ดีกว่าอ่ะแม่ตะเคียนทองนะนะครับผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์นะครับเดี๋ยววันนี้ข้าพเจ้านะครับจะมาคามการขอรูปก่อนนะครับแม่นะขอเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดวันที่สิบหกนะนะครับถ้าแม่อยากให้เลขอะไรนะครับก็ขึ้นมาที่เลขรูปนี้เลยนะครับนะจะได้ทุกคนจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับสาธุสาธุสาธุ อ่ะ ผมขอรูปตรงนี้แล้วกัน นี่อ่ะทุกคน แม่ตะเคียนนะแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์แม่ตะเคียนผู้มีฤทธิ์นะครับ ใครเห็นเลขอะไรนะครับพิมพ์มาเลยดูทุกคน อันเนี้ยห้าเนี่ยห้าชัดเลยครับตัวเนี้ยห้าครับเนี่ยห้าชัดมากใครเห็นเหมือนผมมั่งห้าชัดมากครับอันนี้ห้านะครับก็มีห้าอะไรเนี่ยห้าแปดหรอเนี่ยอันเนี้ยแต่ห้าเนี่ยชัดมากเออมีคนเห็นห้าแปดเลขแปดอยู่ข้างห้าค่ะเออใช่เนี่ยแต่ห้าชัดมากอ่ะบางคนเห็นแปดสองบางคนเห็นเป็นเจ็ดห้านะครับห้าสามอ่ะสวยนะครับเห็นห้าตัวเดียวผมว่าห้ามาแน่นอนแต่ว่าไปเหมือนห้าเก้าเหมือนกันนะห้าเก้าห้าเจ็ดห้าแปดอ่ะใครเห็นเลขอะไรนะครับก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปจุดธูปกันดีกว่า ผมจะไป อี พี เนี่ยครับคือสอง อี พี เนี่ยเต็มที่แล้วคือถ้าแบบเลขไม่เข้าอะไรเงี้ยผมก็จะแบบไม่ไปละนะครับแต่อันเนี้ยโอ้โหเข้าสองงวดละผมก็เลยมาใหม่นะครับตามคำร้องเนาะแต่ห้าชัดมากจริงอ่ะนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุแม่ตะเคียนศรีมณีทองผู้ศักดิ์สิทธิ์แม่ตะเคียนศรีมณีทองผู้มีฤทธิ์นะครับวันนี้ข้าพเจ้าได้ได้มาขอโชคขอลาภนะครับกับแม่ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะครับนะงวดที่แล้วก็มีคนถูกนะครับหกเก้านะครับก็อยากให้แม่นะครับให้โชคให้ลาภกับสมาชิกนะครับแฟนเพจนะครับเพจอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้และช่องล่าเลขเด็ดนะครับหวยรัฐบาลงวดวันที่สิบหกนี้นะครับนะให้เข้าสามตัวตรงๆเลยนะงวดนี้แม่นะสาธุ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 อ่ะผมขอเสี่ยงเซียมซีก่อนเลขเดิมหรือเปล่า ผมขอดูทีเดียวนะครับแปด แปดมาครับนี่แปดตรงกันเนาะอันนั้นก็เราก็ได้แปด แปดมาทุกคนแปดมาครับแปดเก้าทุกคนแปดเก้านะครับแปดเก้าแต่แปดเนี่ยผมว่ามาแปดมาครับ อ่ะทุกคนครับผมจะเริ่มจุดธูปนะครับก็นะครับอ่ะแม่ตะเคียนศรีมณีทองผู้ศักดิ์สิทธิ์แม่ตะเคียนศรีมณีทองผู้มีฤทธิ์นะครับข้าพเจ้านะครับจะหยิบเลขธูปเสียงทายหนึ่งดอกนะครับในงวดวันที่สิบหกนี้นะครับขอให้แม่นะครับประทานโชคประทานลาภนะครับแม่หยิบเองเลยนะครับหยิบหนึ่งดอกแม่อ่ะโอเคงวดที่แล้วสองหก สองหกแค่อันเดียวนะครับนอกนี้ต้องแบบสามตัวตรงแล้วแหละทุกคน อืม แปดเก้า จุดเลยครับ เดี๋ยวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูที่แบบเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะแต่เมื่อกี้เนี่ยเราได้จากข้างต้นมาได้มีอะไรบ้างนะเออได้มีสองแปดนะครับสองแปด แปดสี่ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าเลขแล้วนะเลขทูบอีกไปเลือกเอานะครับนะชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับอ่ะมาแล้วจ้ะสองอีกแล้วมั้งนะหรือว่าสองหกอีก สองสองอะไรเอ่ยสองหกอีกแล้ว <laughs> หวยบ้าหวยออกไม่ใช่ถ้าสองหกหนึ่งนี่แบบไม่ใช่แหละนะจ๊ะ หรือมันจะมาไม่มาคือถ้าสองหกหนึ่งเนี่ยผีหลอกผมพูดเลย น่าจะเป็นเจ็ด ห้าก็ได้นะ ใช่ไหม เฮ้ยแต่ห้าหัวมันจะแบบอันนั้นมากกว่านี้สามคือตัวเดิมเลยอะ <laughs> จริงๆ
ตัวเดิมไหมตัวเดิมไหม
ใช่ปะครั้งที่แล้วเราก็ได้สองหกสามอะผีหลอกทุกคนจริงๆเนาะ
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งไง
ครับผม
ก็อาจจะเป็นแบบสองก็คือห้าเนาะนะครับอาจจะเป็นห้า ห้าเก้าก็ได้นะครับอาจจะเป็นเนี่ยห้าอย่างเงี้ยครับผมว่าตัวเก่าไม่น่าจะมาผมไม่รู้ว่าแม่ครับจะสื่อไปว่าแบบเป็นเลขตัวเก่าหรือเปล่าที่จะออกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่เป็นเลขทูบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะเป็นเลขตัวเก่าเนี่ยที่จะออกถ้าสมมติว่าแบบจากสองเป็นห้าก็จะเป็นห้าเก้าอย่างเงี้ยครับห้าเก้า
ไม่ ไม่ นะนะ
เก้าสามแล้วก็อาจจะเป็นเก้าสามแล้วก็เก้าแปดเดี๋ยวจบนี้เสร็จปุ๊บไปดูในอ่างน้ำมนต์เนาะโอ้ทุกคนเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับก็มีเออเป็นสองเก้านะคืองวดที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับก็คือเป็นหก หกเก้าเห็นไหมครับหกเก้านะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบเออมีเก้าแปดทุกคนมีเก้าแปดมีแปดนะอันนี้ผมก็แบบมาเห็นทุกคนนั่นแหละครับหนึ่งแปดอาจจะเป็นสองแปดนะครับหนึ่งแปดนะครับแล้วก็ ห้าเก้า ห้าเก้า อันนี้หนึ่งก็เหมือนเนี่ยครับอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าแปด อะไรอย่างเงี้ยครับก็สวยเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยก็ตามนี้แหละครับเลขในอ่างน้ำมนต์อ่ะอาจารย์สรุปเลขให้เลยแล้วกันนะครับก็คือเลขที่ได้จากตรงเสี่ยงเซียมซีนะครับก็จะเป็นเอ่อสี่แปดนะครับสี่แปด ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปดนะครับนะหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าแปดนะครับเก้าหนึ่งแปดเออก็ประมาณนี้นะครับนะครับอ่ะสองหนึ่งเนี่ยสองหนึ่งก็สวยส่วนเลขทูบเนี่ยผมว่ายังไงผมว่าเลขเก่าเนี่ยน่าจะออกโอเคครับวันนี้นะครับเรามาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับงวดแรกก็เข้าเจ็ดสิบนะครับงวดที่สองเข้าหกเก้านะครับวันนี้นะครับใครเห็นเลขอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเลขทูบนะครับหรือว่าเลข เซียมซี นะครับแล้วก็เลขที่รูปนะครับหรือว่าเลขในอ่างน้ำนนท์นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด subscribe นะครับในช่องล่าเลขเด็ดและเพจอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆถูกหวยงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกสามกันทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทรวยเจ็ดแปดเก้าจำกัดผลิตและจัดจำหน่ายวัตถุมงคลต่างๆสนใจติดต่อได้ที่เพจบริษัทรวยเจ็ดแปดเก้าจำกัด ไลน์ แอด แอดรวยเจ็ดแปดเก้าแปดหรือโทร ศูนย์ แปด แปด หก สาม หก ห้า สี่ หก สาม